ภาคทุดินครับ ตลาดเช้าวันนี้ครับ บ้านหนาด อำเภอเมืองนครพนมของตลาดนัดไทยลาวครับ ข้าวจี่ ข้าวจี่บักเพชร ปลาพี่น้องมาเบิ่งปลาดิครับ ปลาตัวบักใหญ่
โลกว่า
หลายกับปลาเด้อ
โลครึ่ง ตัวนี้สีน้อยกว่าตัวนั้น โลครึ่งโลครึ่งกับแปดสิบ ร้อยสาวบาทร้อย แปดสิบกับร้อยสาวแม่โอ้ยกายพวกกินแม่ร้อยสาวถึงว่า
บรรยากาศ
อันนี้ปลาส้มก็โอ้ยอันนี้อะไรใหญ่กว่า
ราคากำลังต่อราคาปลากันเนาะ ปลาครับปลา แต่ต้นปลาสดทางนี้ปลาแห้ง ปลาแห้งเออมีทั้งสดโอ้ปลาขาว
ปลาเขาปลา
ปลาขาว ขายจานได้ไหมครับปลา
การเลยเขาเก็บมาเมื่อวานนี้
จานละห้าสิบบาทครับพี่น้อง โอ้พอดีได้หม้อนึงเลยครับ ปลาแห้งก็มีครับ
มันก็จะเอาน้ำใส่น้ำหัน มันใส่มันนั่นบ่มีน้ำ
ครับ ห้าสิบบาทครับปลาขาวครับสดๆเลย
อันจังหน่อยบัดเก็บ
จานนึงก็ได้หม้อนึงพอดีครับกิน วันนี้ปลาใหญ่ครับปลาคัง ปลาคังปลาบึก อากาศครับวันนี้อัน คนที่มาขายน้อย มาขายไม่ค่อยหลายครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เขาห่อข้าวเมื่อวานห่อข้าวประดับดินวันนี้เราไม่มีเวลา ไปหาอาหาร หน่อไม้ หน่อไม้สด หน่อไม้สดผักกันสังแงงอันเอิ้นไปจากก็ลืมซื้อมันเลย เออผักเล็บมาเนาะกินกับแกงหน่อไม้แซ่บเลยพี่น้องเลย แกงหน่อไม้แล้วผักเล็บมานี่ผักขนาดเลย ผักสะเงะผักสะเงง โอ้ฟ้าฟ้ามาขายหลายเลยจนต้องมาสานอยู่พี่เนาะ <laughs> สาน ใช้เวลาว่างเลย
มัน คำบ่มีเวียกหยังเฮ็ด
เออมานั่งขาย
ถ้าเฮาขายแนวอื่นยังว่ามือไหลแมงวันอันนี้มันบ่ได้ไหลเลยสารติด
อันนี้บ่ต้องใช้มือไล่
เออ
เออเอาคน ผลิตกับ
มา
ปลากระปู
ปูหน่อยห้าสิบ
ปูปูกล้ามแดง ปูกล้ามแดงครับ
ร้อยห้าบาท ขาย โอ้
ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ครับ ตลาดนัด บ้านกลาง บ้านหนาดครับวันนี้
ตลาดใหม่ตลาดใหม่ๆเอายาย
สาร
โลหกสิบโลหกสิบ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หอย
เออแป๊บเดียวเด้อ
จักดมเบิ้ง
ตัวใดแม่
<laughs> แม่ค้าบอกหอมไม่หอมดมดู
คุณแม่เอาตัวใด ไม่ค่อยเอาแล้วดีค่ะ
โอ้ยปากมันนะ
อันนี้โลสอง อันนี้เจ็ดสิบแปด
ปลา เขาเป็นปลาอย่างปลาอีตุ๊เว้ย ปลาอีตุ๊มันบอก
สองขีดเจ็ดสิบสอง
มันนะครับโตบักใหญ่บักใหญ่
อันนี้ทอนเท่าไหร่นี่
แม่ค้าลงลงแล้ว
ทอนเท่าไหร่วะเจ็ดสิบแปดบาทได้เนาะ
ปลาขาวปลานิล
ลบดูลูกห้าร้อยลบเจ็ดสิบแปด
ปลานิลนะบ่แม่นบ่แม่นปลานิลคางดำเนาะ
สี่ร้อยสามสอง
เพราะพี่น้องปลาลาดก็มีครับ
ป้าผมมีใบน้อยได้บาท
ปลาลาด นะครับ
สอง
ปลานิล
หก แปด สองสี่หก
โอ้เป็นอย่างลอยข้ามหัว <laughs> นึกว่าเป็นอย่างลอยข้ามหัวครับ บักโป้งนี่เอง วันนี้ไม่ค้า ไม่ค้าจะบ่ค่อยเยอะเนาะเมื่อวาน พระเจ้าห่อข้าวเมื่อวานเลย วันนี้เลยบ่ค่อยมีอย่างมาขาย กุ้งโอ้กุ้งสด กุ้งก็สด พี่น้องเอ้ยเบิ่งกุ้ง กุ้งฝอยเอ๊ะ เอาไปเห็ดกุ้งเต้นเนาะ อันนี้คั่วมาแล้วก็มี กุ้งเลยสดๆใหม่ๆแล้วครับ กุ้งกุ้ง บรรยากาศครับวันนี้ ไปครับกำลังขนขึ้นก็มีครับ อ่าเลาะเบิ่งอีกจังหน่อยครับ ทางนี้จะเป็น หมอกใน ก็ปลาสอนประเภทเนาะ ผักพริกงามขนาดแล้วครับ ผักพริกมะเขือ ถั่ว ไข่ หมักใน ครับขายถูกขายถูกครับพริก
เดี๋ยวบ้องน้ำของก็ลูก
ครับ ไปเลยครับ มะเขือเทศมะพริก ครับ
จ้าจ้ามีอยู่จังไหน
มีหนอนไป
ไปพร้อมอย่าง
ตัว ตัวต่อ
อันนี้มัน
ต่อ
แดงหมดแดงแม่นขาดตลาด
ต่อเนาะ
เจ้าเขาได้เอามาหลาย
ปู ครับเราเบิ่งอีกท่านหนึ่งครับ มีกบมีปูมีเขียด นะครับบรรยากาศครับวันนี้ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว บ้านหนาดอำเภอเมืองนครพนมครับ สินค้ากันหลากหลายครับตามฤดูกาลครับส่วนมากจะเป็นตามฤดูกาล